ไปดอแมพี่น้องสุกุสุคนเนาะตอนภาพก็ชูช,ช่องประมาณชาแนลอีกแล้วพี่นอ้องเมื่อนี้พี่นอ้องมาดําเนินการอยู่ที่เฮือนเอื้อวันตาเือนเก่าที่เขาตกลงกันไวน้เนาะว่าเขาสีมาสาบที่เขาก็ไว้เลยกัมาทาสีมองลูกติ่งที่เขาเห็ดไว้เนาะเมือ่อวานนี้พี่นอ้องเมื่อนนี้ก็กำลังมาหอดเฮือนเพิ่นเนาะประมาณเจ็ดหกโมงปปลายพี่นอ้นองมาหอดเจ็ดโมงเนาะ 6โมงเนาะเพราะว่ามันแดดซืสอ6โมง6โมงทาสบป,ประมาณนีะพี่น้องตอนนี้กำลังลุงสองคนเพื่อนกำลังฮอ,อนฮอนชายอยู่เนาะพี่น้องไปเบิง่งว่าเพื่อนฮอนในท่าได้แล้วพี่น้องนี่ฮอร์เสิมาลงมือทาสีให้มันสวยจดงดงามขึ้นให้มันดูดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบเพ่งน้ำลักันว่าฮอร์เสียขันตอนเป็นยังไงเนาะไปบิ่งนํากันเลยฮนะพี่น้อง มาเบิ่งเนาะเอาเริ่มต้นจากไส่พี่น้องนี่พี่น้องสีเตรียมพร้อมแล้วพี่น้องสีที่เหลือจากทาเฮือนใหญ่เนาะเพื่อว่าให้มาทาลูกติ่งให้เน่าะเอากันเลยมือนี่จัดการให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตอนยังตอนวิธีการทำพี่น้องเนาะไปเบิ่งทางลุงสองคนบ้านก่อนเอาคนเฮ็ดยังเลย เลยน่อยเจ๋งมากเลยเอาลงมาหน่อเม่จีบอาจีบเอาเลยจิลงมาตอนนี้ก็เลังดีนะเฮ็ดยังลุงนี่ฮะใช่นะทำไทย้ำไทยเนาะให้มันเล้งได้ปะเนี่ยะทำไทยเนาะมื่อนี้ยเมื่อบุญบ้านปรนามนอกเนาะเขาก็อยากให้มันเรื่องรักนะให้เล้ยวีย แนวเวียดทิศทางไปเนาะสิไปทางไหนก็ไปเนาะตอนนี้เนาะอันเสียงเพิ่นเทศอยู่เพราะว่าลูกชายอันของเอื้อยวันตาเพิ่นมาสันสันเขาเศร้าเนาะสันเขาเศร้าอยู่เพื่อนพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ลงไปนอญวัดเนาะเพิ่นกล้ามากระมู่เพิ่นนต่ว่า ไรองเสียงเทศเนี่ยขับเบิ้งข้างในเนาะเิ้เทศว่าเทศังไงเดี๋ยวไปเบิ้งเพิลูกทายเพิ่น ดีุสโกุาหลงาปสนกอโอเคพี่น้่งเอากล้ามาดำเนินการต่อเลยเนาะเขามาเป็นกำลังใจให้กันเลยเด้อพี่น้่งนี่มาลุยงานให้มันแล้วเสร็จสมบูรณ์เนาะมือนี่ไปติดตาม ไปเรื่อยๆพี่น้าะพี่น้องเมื่อกี้นี่กะออกไปซื้อพลอยมาใหม่พี่น้องตัวเก่าโบเห็นจักผู้ใดเก็บไปน่าจะเด็กน้อยเก็บไปลินหรือว่าอะไรในกระพุพี่เนาะต้องไปซื้อพลอยมาใหม่อ่าพี่น้องอีกเรื่องนึงเนาะหลายคนหลายคนอาจจะเพื่ออยากถามเนาะคือ ตอนฮอติติสนี่พี่น้องตอนฮอติติสนี่ก็ต้องเฮาต้องตัดกระเบื้องของก้อนพี่น้องหลายคนละคนเนาบริษัตัดกระเบื้องของพวกฮาตัดพี่น้องตัดออกที่เขาขีดไว้นะตัดถิมตัดถิมก่อนแล้วก็เอาปูนยโยหนะแล้วก็เอาก็ยยากากตั้งไว้เนาะถ้าเ้ามบอบไอ้ตักร้อออกมันสีบติดพี่น้อง ตัดออกตัดไอ้ตัวตที่เขาตัดทิ่มเนี่ยจำเิ่งมีแบบนี้ตัดทิมตัดทิ่มตัวที่เขาตัดทิ่มจะนี่นี่เนาะเอามาทิ่มไว้นี้ทิมไนี่แถาแต่ถึงตัดทิม เจ็ดสิบเซนเนาะเขาตัดถิ่มแต่ละอันเจ็ดสิบเซนเจ็ดสิบเซนเขาตัดถิ่มหลายคนหลายคนเพื่อถามโอ้ยเห็นปูไอตั้งทับไปกระเบื้องเลยบย่บ๊บแมนพี่นอ้องเมาตัดถิ่มตัดถิ่มตัดถิ่มเบิดพี่นอ้องที่เขาสีเอาลูกติ่งตั้งเขาตัดถิ่นเขาปูนก็ึ้นเนาะแบบนี้เขาตัดถิ่นเบิดสีขอบ มนนอนยังเก็บไว้อยู่เก็บไว้ในพื้นนี่แหละนะพี่น้องมาดำเนินการต่อก็คือทาซีเลยพี่น้องเลย oh <laughs> นี่สร้างแก้วลงมือแล้วคุณสาบพี่นนางคุณนาไม่ต้องหาไฟดอกเฮ็ดเองเลย่ามสาาไรส็จแล้วมื้นี่เนาะน่อยจะไดรสามเนาะสเนาะบเรวเล็กเต่งสองแล้วเต่งสองปลาไอ้บอสสเนาะสาแก้วดูงานหน่ยนะ ทีมงานเพิ่นพุ่นน่ะจวดจาดจวดจาดอยู่ป๊าดอ้ายใหญ่ก็มาเด้ออ้ายใหญ่เพิ่นอ้ายใหญ่ก็มาฮอดที่ได้มื้อนี้อยู่พุ่นยุดบ่อ้ายใหญ่หรือว่าไปไหรือว่ายังถ่ายังบ่อยู่บ้านพ่นเออแม่นๆาอยู่บ่แล้วบ่แล้วก็ยังพุ่นก็บ่แล้วคือเก่าเนาะเพราะว่าเป็นงานเพิ่นเนาะบ่แล้วงพุ่นก็ยังบ่แล้วทางนี้ ทำไม่ได้าทั้งนี้ก็นอนจังไปต้องพูดว่าอะไรกันนะอ่าปุ๊บไปนอนพูดเลยบัดน,นี้ฮะน้องอันใหญ่เพิ่งกลัวงานแล้วหมดแล้ววัดเที่ยงเพิ่ว่าต่อเลยพี่นอ้องตัวนี้สร้างแก้วได้ปั้นแล้วบัดน,นี้โอ้โหโหพี่น้องมือนี่เพิ่นเซ็ตสำเร็จเนาะจมแล้วจมอีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นห่อน <c oughs> เดี๋ยวเข้าจะห่มนะโอ้ยมันห่อนแห้งโอ้เนาะทางแก้วลงมือเองเลยโอ้โหแดดแดดแทบมันด้ไว้เนอะมันได้ห่อนนะพอสิบโมงเลยเนี่ยไปต่อคับงานเฮาเลยพี่น้องเนาะ หลังจากเข้าทาสีไปกะเรียบร้อยพี่น้องแต่เสียยังเรียบพี่น้องสีขาวโบเข้มแน่เนาะพอมันสีเบิดสีขาวเบิดพี่น้องเหลือแต่สีฟ้าเนาะนี่พี่น้องมาสบายดีเพื่อนกอนสบายดีสบายดีเฮ็ดยังด้วยนะนีะฮะน้าทีทีทานเพื่อนกอนที โมทิตคนนะ่ะดึงด้วยโทรศัพท์พี่น้องเหมือพี่น้องป้าเพิง่งเพื่งแล้วแต่บอกเลยว่าการยังบอกขักปาไหนเนาะเพราะมันยังบอกขาวยังบอกเข้มคักสีขาวเบิดพี่น้องพอทำนาทางหางลังพี่น้องทาเรียบร้อยไปเลยพี่น้อง สียังบอกเข้มบอะไรกัเลยเพราะว่ามันสีขาวเบิดถ้าสีขาวบาเบิดคือสีเข้มกว่านี้เป็นสีขาวเนาะเพราะว่าขาวเบิดแล้วแต่สีฟ้าเหลือแต่สาวธงสาวธงเพื่อนให้ทาน้ำเพื่อนวะฮะเพื่อนอยากให้ทาสี เสาหนึ่งก็คือหนุนจาางามแล้วนะงามอยู่แต่มันอยากมองสีขาวแล้วมันยังบกเข้มปันไดทำมันมันมันอยากจางเลยเพราะมันสีเบิ้ดดิเพราะสีขาวมีมีน้อยเดียวเนาะผล้วนทำมีสีกับสีมาเพิ่มนี่เนาะที่นี่สี้าอันนี้มันสีเบิ้ดอ่ะห้าที่น้อง หลังจากเขาทานเนาะเรียบร้่อพี่น้องห่อนพี่น้องจะในกับเบิรงคลิปนี้แหละคอมเมนต์ใต้คลิปนำเด้อพี่น้องว่าประมาณนี้พี่น้องว่า,ม,ม,า,วา,วามันตีส้มมาไหนพี่น้องว่ามันบ่วงงามหรืองามบวงงาม ต่อมาอยู่ภาพนี้พี่น้องตอนนี้ก็นนะสาบเนาะตอนนี้ก็ใกล้สเสลี่ยวแล้วลพี่น้องสาบอาเรียนอยู่ีะขันใดพี่น้องเฮ็ดให้เอ้ยเพื่นอนก็เฮ็ดสองขันนี่ คิดว่าสามันหรอวะเห็ดเห็ดคันไหนเน่ไอฮะขันลกอทางในกั้นแล้วใกลเแล้าไก่เหล่เดี๋ยวฟานี่เนาะเดี๋ยวยังห่วนี้เลยมึงแข็งคนแน้วจะเห็ดน้ำลุ่ไหต่แก้วน้ำลุ่มันยังไง

แดดแดดพี่น uh ้องไก่ก็ใจสิบเอ็ดโมงเละไปต่อพี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนนี้เอื่อยเพิ่นกำลังย่างมาเบิ่งเนาะย่างมาไหนก็คักว้อเนี้ยนี่งามว้หักสีอันอยากจืดเพราะว่าสีมันเบิดถ้ามันสีมันเข้มหมู้นอีกสิคักเพราะว่าสีขาวเบิดพี่น้องถ้ามัน ตาเป็นตาสีมันเข้มกว่านี่คือสีเขียนสัตว์กว่านี้นี่เพิ่มมาเพิ่นงามเอ้ยครับบ <c oughs> อหันหนาพนี่ด้วยข่าเดียวเออหันไหนก่อนเออสีมันอยากเข้มๆ <c oughs> นะอ่าตาแล้วแล้วทางนี้ มีแต่เบื้องเงียอแล้วบะนิไฮให้ได้กันเบื้องเง้อยเด้อไเด้อีไม่เลงามเนาะมาเบื้องททยนี้พี่น้อแซบบ่แซบบ่กินข้าฮะอือเนี่ยก็อิ่มข้าทางนี้ก็ไเ้โอ้ตตากหุ่งว้ดบตากหุ่งฮะป๊ตตากหุ่งเหลื่อม แทบแห้งต่ม้สาบเรียบร้อยนั่งนั่งมาไว้พ่ายาวนร่นั่งสาบเรียบร้อยแล้วบ่ายมุงเกือบสองมุ้งเรียบร้อยแล้วบีน้่ายมุ้สิงิค้งเรแล้วพี่น้อง งมกินบดปลยแน่บอกไปกินน้ำกันทะเลมากระไกี่เตทสีบดที um> ่เราทาได้ที่สองสาเกียงสีก็ได้ขอดขอดสองสาบก็ได้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องจะในการขอบคุณขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะทุกคอมเมนต์แล้วก็ท่าในใดที่เขามากดติดตามกาัเป็นกำลังใจให้บ้างกาัขนขอบคุณขอบคุณแล้วกันพี่น้องเมื่อนี้กคัมาทาสีพี่น้องเพร่ะวาเมื่อวานนี้เขามาเห็ดเนาะเฮ็ดตัตต้งลูกติงยังเรียบร้อยเซ็จซับพี่น้องเมื่อนี้เพื่อนว่าโอ้ยมาทาสีให้ดีเด้อเพื่อนว่าทางผ้ใหญ่ใจดีเพื่อนว่ามาทาสี เลยเมือนีนก็เล็งมาแต่ตสภาพยังน้อยนนเนาะเพื่อมาทาสีมันแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องดีใจนเอื้อเพื่อเนาะเลยก็ขอบคุณขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่มีเมตตาอลไรก็ให้เฮามีงานเฮ็ดเรื่อยๆพี่น้องขอบคุณคมมขอบคุณเนาะทุกคอมเมนต์พี่น้องขอบคุณขอบคุณ fc s ุ k u k u n d e r ที่เขามาเป็นกำลังใจให้หรือว่าเป็นมาคอมเมนต์ให้พี่น้องมาติดตามให้เป็นกำลังใจให้เบาโดยดีเสมอมาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดไปกันเลยค่ขอโทษขออภัยไว้หม่องนีน้ำนะพี่น้องเนาะงานใดที่บวจบบวชงามกับพี่น้องคอมเมนต์มาคำมาที่ส้มได้พี่น้องถ้าเฮาแก่แล้เฮากเสิแก้ให้เนาะเพิ่นเจ้าเฮือนเพิ่นบ่อพอใจเฮาค่ะยินดีที่จะเก้ให้นะครปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเก่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามากดติดตามและเป็นกำลังใจให้ โดยดีเสม,มอมาพี่น้องกับช่องประมาณชาแนลพี่น้องมื่อนี้ขอาบ,าบคุณทุกคนที่กดติดตามและช่วยแชร์ให้แ้ะก็ทุกกำลังใจนั่นแหละพี่น้องปิดคลิปเบอร์เทนี้พี่น้องบ๊ายบายสบายดีทุกคนนะ